นี่ก็ไม่ได้แบบรถวาวาตกเลยพ่อ ยังไงพ่อทำไมเมื่อกี้เขากาดชงให้ลูกนะทำไมพ่อไปยื่นให้เขา
พ่อ เอาจริงๆพ่อวันนี้จริงๆอ่ะ
ห้าวันแบบนั้น
พ่อบอกเขาบ้างสิ
ไอ้นั่นไหลคลายความที่อะไร
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันเป็นช่วงเวลาของใครของมันอยู่ไม่ใช่เหรอยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงๆเขาอ่ะไม่ถึงเขาไม่เกี่ยว
พ่อต้อง
ใช่
ผู้บริหารอยู่ผู้บริหารอยู่ทางซ้ายพ่อมองจากขวา
ไม่เคยเดิน
ไม่คือแบบ
หน่อย
เราจะไปใช้ผู้บริหารปิดฝาได้อย่างไรใช่ไหมล่ะ
มีเหตุผลมีเหตุผลให้ผมอยู่ข้างพ่อ
ก็ใส่รองเท้าเหรอ
อ่าอยู่ข้างกัน
เดี๋ยวเราสองคนก็ขายได้ของน่ะ
ไม่ใส่ถุงเท้าเหรอ เปิดมาแล้ว
เออใช่
เขาเขาจะไม่มาคู่กัน
เอาคือมีสองคู่
ต่อไปแยกย่อย
มันเนี่ยไม่ได้อีกสองตัว
เอาเร็ว
เอา
ตอนนี้กดไปสามร้อยกว่าแล้วนะคะ
อ่า
ทุกคนค่ะรีบกดยืนยันออเดอร์นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ถูกที่สุดเพราะว่าเราเอาเงินจากพ่อโจ
อ่า
และก็ทาง TikTok ลดให้ด้วยนะคะ แล้วก็พ่อโจก็เตรียมตัวจ่ายเงินทางนางรำด้วย
อ่าอุ้ยทำไมพ่อเสียหลายทาง
ไม่เป็นไรพอดีบอกแล้วว่าพร้อมอยู่แล้วไง
เฮ้ยวันนี้ดูป่าป่านะพ่อดูป่าป่าดู
คือดูเปย์อ่ะคือดูเปย์คือดูแบบว่าไม่เหนื่อยไม่ร้อน
อ่ะ เอฟ ซี คนไหนอยากให้พ่อโจเปย์ตัวเอง อยากเอาเงินจากพ่อโจตอนนี้รีบกดนะครับผมแล้วใครกดผ่อนแล้วรีบชำระตอนนี้เพราะโปร มีแค่ในไลฟ์สดเท่านั้นจ้ามา
มีค่ะ มีปลายทางด้วยนะคะ ดังนั้นกดยืนยันออเดอร์นะคะ จะให้กดอีกแค่
สิบนาที
เฮ้ย
นานไป
นานไป
วินาที
อ่ะ
หกนาทีห้า
หก
ขอ
สี่
หกนาทีนะคะ แล้วเราก็จะเปิดตัวผู้บริหารนะคะ
แม่มีคนมาแขกไม่ได้รับเชิญหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเออเดินสะดุดมาสะดุดล้มตอนนี้ใช่ไหม
ไอ้เบิร์ด
ขอขอมาเดินสะดุดอะไร
ขับเข้ามาใน
พี่เบิร์ดขับรถเข้ามาไหม
เฮ้ย
พี่เบิร์ดมา
แฟนใคร
พี่เบิร์ดมาตามใครอ่ะ
เขาเข้าใจผิดกันอยู่ทำไมเข้าใจว่าเป็นแฟนแม่เฟิร์นทำไมเข้าใจเป็นแฟนแม่เคลียร์ก่อน
เอามันมันปิด อี พี ไปแล้วไม่ใช่เหรอรถละเพื่อน
ปิดแล้วค่ะ
เอา
ยังไม่จบ
เดี๋ยว
อี พี พิเศษรถละเพื่อน
ทำไม แล้วขับรถเปิดประตูมาด้วย
มึงมานี่
มานี่มานี่มา
พี่เบิร์ดเข้าไลฟ์ก่อน
มึงมาแก้ข่าว
มาแก้ข่าวรถใหม่เขาจะเข้าใจผิดนะครับคนที่ดูไลฟ์สดตอนนี้เขาเข้าใจว่าเบิร์ดกับพี่เฟิร์นเนี่ยเป็นแฟนกัน
ใช่ต้องเข้าไลฟ์แล้วแหละ
ใช่ใครเนี่ย
ยูทูบ
เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะใช้ทำไมพี่เบิร์ดจะใช้ทำไม
เคยมาหลังเวทีหมอลำไหมพี่เบิร์ดเคยมาหลังเวทีหมอลำ
เบิร์ดมาเบิร์ดมา
เคยมา
พี่เบิร์ดเข้ากล้องหน่อย
มาเบิร์ด
เขาเป็นอ่ะ
ต้องใส่
เขาเป็นยูทูบเบอร์สาย
พี่เอาโทรศัพท์
หล่อ
มันมาหาใครอ่ะมันเป็นลูกน้องค่ะ
ผมมารักอันนี้เออผมมารับนี่ไง
รับไป
ไปไหน ไปรถรับเพื่อน
เดี๋ยว
เข้ามา
มา มาเคลียร์ก่อนทำไมเขาบอกว่าเป็นแฟนกันใช่ไม่ใช่ยังไงมา
เป็นแฟนกันกับแม่เฟิร์นอ่ะ
แป๊บหนึ่งมานั่งนั่งตรงนี้มานั่ง
อ่ะอธิบายให้ฟังแก้ข่าวนะคะ
อ่ะเดิน
เพราะว่ามันมีคลิปเอ่อตอนเฉาก๊วย
อ่ะเฉาก๊วยยังไงบ้าง
แล้วทุกคนอ่ะมันเป็นคลิปไวรัลที่
เวทีใหญ่
มันเป็นคลิปไวรัลที่คนดูหลายล้าน
หลังจากนั้นเธอเดินสะดุดล้ม
เออเพลงเธอเดินสะดุดล้มก็หลายล้านแล้วทุกคนก็บอกว่าคิดว่าเฟิร์สกับเฟิร์นเนี่ยเป็นอะไรกันดูด้วยดูหน้ามันด้วยนะคะ
อุ๊ย
คุณไม่เอาค่ะ
โดนเนื้อต้องตัวกันทำไม
เอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเราฟังความข้างเดียวไม่ได้ ตอนนี้งงมากว่าต้องเคลียร์ประเด็นไหนก่อนพ่อโจหรือพี่เฟิร์น
ไม่ไม่เดี๋ยวแต่ผมก็สงสัยอยู่นะเพราะว่าเห็นเบิร์ดวันว่างๆอยู่ที่เพจจัดเต็มระบบเนาะคือจับโพสอะไรจะแท็กหาวันนภาตลอดเลยอ่ะ
อ้าว
เพราะคิดว่าเป็นแฟนกันใช่ไหมลูก
ว้าวพ่อโจเบี่ยงประเด็นแล้วจ้ะ
พ่อโจเริ่มเถียง
เอาอย่างงี้ทุกคนเริ่มพูดผมว่ามาฟังเจ้าตัวพูดเลยดีกว่า ฟังผู้ชายพูดบ้าง เราแมนแมนอกสามศอก อธิบายความจริงไปเลย
เดี๋ยวมันจะนี้ดิมันเปิดเผยไม่ได้ดิ
พูด ไปเลยเปิดไปเลย เปิดไปเลย เพราะว่าทุกคน
คนดูเยอะด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เล็กสารภาพนะพี่เห็นตรงเนี้ยเวลาติดตามอ่าช่องทางของเบิร์ดเราจะเห็นรูปที่ลง แต่เราไม่เห็นหน้าผู้หญิง เราเลยเกิดความสงสัยว่ายังไง
อ๋อน่าจะใช่แม่เฟิร์นใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนี่ก็พูดเป็นเล่น
หาย
สามวัน
ใช่ป่ะใช่
หายไปนาน
เหมือนหายไปสามปี
ดังนั้นเบิร์ดมาพูดเอง
ไปออกรถใหม่ไปออกรถ
ไปออกรถไม่ไปเห็นรถไม่บ่
ยินดีด้วยอยู่ไซ
เอ้ยมองหางเครื่อง
ไม่ไม่ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นว่าผมเป็น เอฟ ซี
รูปถ่ายรูปถ่ายที่ลงในช่องทาง
ก่อนที่เราจะเป็น F
ใครเขาสงสัย
มี เอฟ ซี คนอื่นเราต้อง เอฟ ซี เรากันเองก่อนนะ
รถอันรถอันมอเตอร์ไซค์
รถอีแหบ
เพิ่นเอารถกระบะออกขนาดยากดีเลย อ่ากว่าไอ้มุกมุกนี่ได้
สรุปคือไม่
เลยว่า
คนบอกคนว่ากับเบิ้งไหนเนี่ย
เฟิร์สนะคะก็คือเป็นเฟิร์สเป็น
ไม่ใช่แล้วก็รับจูฟังเสียงอะไร
เจ้านายของเฟิร์ส
ครับ
เกี่ยวเกี่ยว
เฟิร์สเป็นเจ้าของรายการอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์สดำเนินรายการนะคะก็คือเป็นเจ้านายกับลูกน้องนะคะ เฟิร์สชอบเที่ยวหมอนวดค่ะ แล้วก็ขอเงินครูไปเที่ยวหมอนวดลงอ่างนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้แล้วหมอนวดทุกคนในประเทศไทยระวังด้วยนะคะมันชอบแอบถ่าย
นี่เอาดี
ไม่เลย
ใกล้แล้วตัวนี้
ๆอ่ะ
กลับมาบอสโจดีกว่า
กลับมาที่บอสโจนะคะตอนนี้
นี่จำกัดเวลา
อ่ะเคลียร์ประเด็นห้ามถามต่อนะ
ห้ามถามต่อนะคะ
บ่ได้เลยเนาะคือจังหวัดนั้นเนาะ
หันแต่ทางขวาเนี่ยลูกโกรธอีกแล้วอ่ะถ้าลูกโกรธให้ลูกบอกโปรโกรธพ่อโจไปเลยป่ะวิ่งจัดไป
สามร้อยจ้ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
พี่อยู่นี่เหรอสามห่อสามห่อใหญ่
สามห่อใหญ่
ตอนนี้โปรสามห่อนะคะราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะกดได้ไม่ถึง แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทุกคนจะกดได้
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
บาทนะคะอ่ะให้ทุกคนกดอีกแค่ตอนนี้เหลือ สาม นาทีแล้วนะคะ เหลือ สาม นาทีในการกดยืนยันและ confirm ออเดอร์นะคะ ดังนั้นทุกคนต้องรีบจิ้มนะคะเพราะวันนี้ลดไปถึง สามร้อย บาท ทนะคะ ประมาณ สามร้อยเก้าสิบไหมอ่ะ
สามร้อยเก้าสิบ จากราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ สามร้อย บาทและย้ำ สาม นาทีสุดท้ายแล้วเด้อ ดังนั้นถ้าใครที่ไม่กดตอนนี้จะปรับเป็นราคาเต็มทันที เออ โปรโกรธพ่อโจก็ไม่ได้ ดังนั้น สาม นาทีตอนนี้
อเล็ก ล่าสุดมีคนได้ หกร้อยห้าสิบ บาท
แรงมาก โอ้
หกร้อยห้าสิบ
ย
บาทนาค่ะนานา
กดเลยครับ
บ่แม่นบ่แม่นขั้นนี้
อ่ะ
พี่ขอนากดให้ลูกค้าดูหน่อยว่าต้องกดแบบไหน
อ่ะมา
ถึงจะได้ราคาโปรที่ถูกมากๆเลย
อ่ะทุกคนมาดูวิธีการกดยังไงวิธีการกดหลายคนอาจจะกดไม่เป็น
ตาม นะคะ กดตามแล้วพิมพ์มาได้เลยว่าได้ในราคาที่เท่าไหร่
ได้อ่ะมาบัฟกันมาเลยเพราะถ้า
ตอนนี้จะ สี่ร้อยฮอตแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอ ห้าร้อย ฮอต
ถ้า ห้าร้อยฮอต
ห้าร้อย ฮอตเปิดตัวคนที่มาเซอร์ไพรส์จะให้เขาเช็คให้ดูว่าทำไมพ่อโจถึงหวั่นไหวขนาดนั้นเออเอาให้เดือดคาหน้าไลฟ์สดเลยมา
วันนี้เหมือนเรามีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมาย
สอนเซอร์ไพรส์มากอยู่ดีๆเบิร์ดก็มางงมาก
ไม่พ่อโจพ่อโจอยากให้เบิร์ดมา
อ่าอยากให้เบิร์ดมา จริงๆพ่อโจถามหาเบิร์ดตลอดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
กดคำว่าซื้อนะคะ
อ่ะกดตามนะคะ กดตาม กดตามทีมงานของเรา
ยังยังยัง
ก็กรอกที่อยู่ตรงนี้ได้เลย
พ่อโจเนมกองทำงาน
ได้นะคะ
ทำงานเนี่ย
แล้วก็กดทำการซื้อได้เลย
ไม่อันนี้
อ่ะทุกคนกดทำการซื้อแสดงว่าคุณยืนยันทุกอย่างเรียบร้อย
ตอนนี้ให้ทุกคนรีบแย่งกันกดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสามนาทีเราจะกดเอาโปรนี้ลงนะคะ เพราะว่าราคามันถูกเกินไป
มันถูกกันมันไม่ได้ขนาดนี้แล้วนะครับ เพราะถ้าทุกคนไปตาม
ขอบคุณกำลังใจครับคลิปนี้ไว้
บาท
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ครับช่องวันละเพื่อน
ไลค์กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบ
ขอบคุณทุกกำลังใจได้พี่น้องครับอยู่ตลาดเกซ่าลังสิตครับบริเวณแม่กำลังใจพี่น้องครับสาวหน่อยไปแพงครับผมสวัสดีครับ